บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ต วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด
ผลตอบรับก็คือเป็นกำลังใจให้เราคนผลิตคนเขียนบาติกโอ้ยทิปผ้าบาติกพี่สวยขนาดนี้เลยเหรอ
ชิ้นงานอันทรงคุณค่าที่เกิดจากการผสมผสานภูมิปัญญาผ้าบาติกกับกระเป๋าสานจากต้นกระจูด ซึ่งเป็นอัตลักษณ์จากงานฝีมือของชาวจังหวัดภูเก็ตเข้าไว้ด้วยกัน กลายเป็นสินค้าที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
เป็นข่าวดีที่ กลุ่มของกลุ่มบาติกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยได้มีการพัฒนารูปแบบพัฒนาลายแล้วก็พัฒนา product ขึ้นมา ตอนนี้เนี่ย ศักยภาพในการทำงานของกลุ่มบาติกที่เราดูแลอยู่เนี่ยนะคะ บางชุมชนมีรายได้ที่รับจากเราไปแล้วเนี่ยนะคะ ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อเดือน
ทุกคนที่เขามาทำเนี่ยเขาหวังจะช่วยเหลือชุมชนจริงๆคือถ้าไม่มีพวกพี่ๆเข้ามากับเพื่อนลำพังเราอะ เราไม่กล้าไปเสนอก็หรอกน้องโรงแรมเพราะระบบขั้นตอนมันมากแต่พอมีประชารัฐเข้ามาแค่ก็ถือสินค้าเราไปเราไม่ต้องนั่งทำอะไรเลยเนาะก็ต้องขอขอบคุณประชารัฐสามัคคีภูเก็ตขอบคุณจิตอาสาทุกคนของประชารัฐภูเก็ตไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
กระเป๋าสานจากต้นกระจูดที่ตกแต่งด้วยผ้าบาติก จากความตั้งใจสู่ความมั่นคง จากความพยายามสู่ช่องทางการตลาดที่มั่งคั่ง จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน สู่ความยั่งยืนของชุมชน
ประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ต
ขอบคุณประชารัฐสามัคคีภูเก็ตขอบคุณจิตอาสาภูเก็ตทุกคนขอบคุณมากค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน